เมื่อสักครู่นี้นะครับผมตีเพลงกระเป๋าแบนแฟนยิ้มของ The Rich Man Toy ไปนะครับผมในท่อน hook เนี่ยหลายๆ ครั้งเนี่ยเราจะตีแบบ pattern ยาวๆไปเลยก็คือ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ หนึ่ง แค่นี้นะครับผมแล้วก็ส่วน ธรรมดาไปเลยนะครับผมแต่ในเพลงเนี่ยมันจะมี ติดหนึ่งอ่าติดหนึ่งเป็นเล่น snare นะครับผมเล่น snare ตรงนี้ตีไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับผมหลายๆเพื่อนๆหลายๆคนไม่ยอมเล่นกันนะครับผมเอาเอาเอาตรงๆว่า มันก็เร็วด้วยนะเป็นเพลงที่เร็วแล้วก็เวลา บางครั้งบางทีเนี่ยเขาเรียกว่าไงอ่ะ อาจจะพอตีไปแล้วเนี่ยอาจจะนึกไม่ทันตีไม่ทันหรืออาจจะซ้อม มือซ้อมร่างกายมาไม่ดีพอมันเลยทำให้เรานึกแล้วก็เราเล่นปฏิบัติไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันสัดส่วนมันเป็นยังไงนะมันไม่ได้ยากอย่างที่เพื่อนๆคิดนะครับผมเรามาดูที่ท่อน hook นะครับผมท่อน hook เนี่ย pattern หลักๆก็คือ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ หนึ่ง ส่วนสัดส่วนเนี่ยมันก็จะมาจังหวะยกนะในห้อง ในห้องที่สามนะครับผมที่จะเป็นสัดส่วนนะครับผมเราจะช้าดูก่อนนะครับผมห้องที่ หนึ่ง ห้องที่ สอง ห้องที่ สาม แล้วก็ห้องที่สี่นะครับผมในท่อน hook นะ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ หนึ่ง ห้องที่ สอง สาม และ สี่ พอจังหวะที่ สี่ เสร็จ เล่นฉาบกับ bass drum และ หนึ่ง และ สอง พอจังหวะและของจังหวะที่สองเนี่ย สี่และหนึ่งและสองและ จังหวะที่สามเรามาลง snare T E N อ่า T E N หรือพูดง่ายๆว่ามันก็คือเล่น เล่นฉาบกับ bass drum ในจังหวะยกของจังหวะที่สามเหมือนกันแต่เพิ่มเข้ามาคือ snare มาก่อน แค่นี้เองติดเดียว three E and a four E and นะครับผมแล้วก็ ต่อยาวๆลองแบบต่อเนื่องนะครับผมแต่ยังไม่เร็วมากเกินไป หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองเตรียมสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่ง แค่นี้เอง ลองเข้าเพลงดูนะครับผมอ่าต่อเนื่อง
ว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า ไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไปกับคน
ก็ลองไปฝึกตีดูแล้วกันนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ใจกดติดตามให้พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ